เริ่มพูดได้ภาษาแรกก็ส่อแวว ลูกสาวซาร่า น้องเอมมิลี่ พูดอีสานคล่องเลย น้องเอมมิลี่ ลูกสาวคนเล็กซาร่าคาซิงกินี โตแล้วว่าวอีสานกับแม่ปร๋อเลย เผลอแป๊บเดียว น้องเอมมิลี่ ลูกสาวคนเล็กของซาร่าคาซิงกินี ก็จ้ำม่ำโตสมวัยมากๆแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ ซาร่าคาซิงกินีมักจะลงภาพลูกๆทั้งน้องแม็กเวลและน้องเอมมิลี่ ภาพอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเสมอๆ และหลายๆโมเมนต์ก็ทำเอาแฟนคลับยิ่งหลงรัก โดยเฉพาะช่วงเวลาอบอุ่นๆ ที่เธอได้อยู่ดูแลและเล่นกับลูกๆทั้งสอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องเอ็มยิ่งโตยิ่งขโมยหัวใจป้าๆน้าๆไปแบบเต็มกระบุง อย่างคลิปล่าสุดที่ซาร่าโพสต์ลง ไอ จี ก็ทำเอาแฟนคลับบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน้องเอมิลี่พูดคล่องแล้ว โดยซาร่าโพสต์คลิปภาพที่ลูกคนโตน้องแม็กเวลวาดภาพป่าหิมพานต์ซึ่งมีพญานาคสองตัวรวมถึงป่าต้นไม้ ป่าและงูอยู่ในภาพดังกล่าวด้วยจากนั้นคุณแม่ซาร่าหันไปถามลูกสาวน้องเอมิลี่เป็นภาษาอีสานว่าเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคอยู่บ่งานนี้หนูเอมิลี่ตอบกับคุณแม่ซาร่าด้วยภาษาอีสานเช่นเดียวกัน แต่สำเนียงชัดเจน เสื้อเสื้อ จนหลายคนถึงกับแซวสำเนียงชัดกว่าคุณแม่ซาร่าซะอีก ทำเอาบรรดาแฟนคลับได้เห็นคลิปสุดน่ารักของน้องเอมิลี่แล้วหลงรักกันใหญ่ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากสำหรับซาร่านั้น เธอถูกโซเชียลวิจารณ์การเลี้ยงลูกเรื่อยมา ซึ่งก่อนหน้านี้เธอยังเคยโดนชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาวิจารณ์ว่า ผอมจังลูก ทานข้าวเยอะๆนะ กำลังโต ขาดสารอาหาร จะทำให้สมองเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ ทำไมเดี๋ยวนี้น้องแม็กไม่สดใสเหมือนเดิมเลยอ่ะ ก่อนที่ซาร่าจะตอบกลับยาวๆว่า อย่าตัดสินอะไรเพียงเพราะภาพเลยค่ะ ตราบใดที่ไม่ใช่คนในครอบครัว อยู่ในบ้านเดียวกัน พ่อแม่น้องโครงสร้างรูปร่างแบบนี้ จะให้น้องโครงเท่าไหนคะ ไม่ทราบว่ารู้ส่วนสูงหรือน้ำหนักน้องหรือไม่ ถึงได้ทราบว่าเกณฑ์ปกติหรือเปล่า อ้วนไปสุขภาพไม่ดี ผอมไปก็เช่นกันค่ะ การที่จะมาวิจารณ์สุขภาพจิตสุขภาพใจน้องผ่านตัวอักษร เรื่องเหล่านี้มันละเอียดอ่อน ปล่อยให้เป็นเรื่องในครอบครัว รับชมความน่ารักของเด็กๆให้กำลังใจ พลังบวกกันก็พอ เพราะในฐานะแม่คนหนึ่งที่เลี้ยงลูกมากับมือ ได้ทำเต็มที่จากใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่จากกรุณาเข้าใจ อีกทั้งหลังจากนั้น ซาร่าก็โพสต์ข้อความระบายใน เฟซบุ๊ก ถึงเรื่องที่มีชาวเน็ตชอบมาวิจารณ์เรื่องการเลี้ยงลูกของเธอว่า ผู้เชี่ยวชาญตามโซเชียลนี่เยอะจริงๆนะคะ เชี่ยวชาญเรื่องลูกของคนอื่น จากนั้นก็มีคอมเมนต์จากแฟนๆที่บอกว่าอย่าไปใส่ใจ คิดบวกเพื่อให้ชีวิตและจิตใจดีขึ้น แต่ก็มีคนที่แนะนำว่าให้ฟ้องพวกผู้เชี่ยวชาญตามโซเชียลจะได้หยุดเชี่ยวชาญบ้าง รับคำขอโทษเป็นเงินสดสวยๆ พร้อมทั้งบอกว่าไม่เข้าใจ ถ้าไม่ชอบจะตามติดทำไม